เรื่อง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา อย่าเลยวักกะลิ ประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ วักกะลิ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม วักกะลิ เพราะว่าเมื่อเห็นธรรมอยู่ก็คือเห็นเรา เมื่อเห็นเราอยู่ก็คือเห็นธรรม ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุจับชายสังฆาติเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้น มากไปด้วยอาภิชฌา มีกามราคะกล้า มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่เป็นสมาธิ แกว่งไปแกว่งมาไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา แม้เราก็อยู่ไกลจากภิกษุนั้นโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่า ภิกษุนั้นไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่าไม่เห็นเรา ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุจะอยู่ห่างจากเราตั้งร้อยโยชน์ แต่ถ้าเธอนั้น ไม่มากไปด้วยอภิชฌา ไม่มีกามราคะกล้า ไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีจิตเป็นสมาธิ เป็นเอกคตา จิตมีอารมณ์เดียวสำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ใกล้กับเรา แม้เราก็อยู่ใกล้กับภิกษุนั้นโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่า ภิกษุนั้นเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมก็ชื่อว่าเห็นเราแล